ว้าว
น้อยๆ
เสียงยังไงวะ เห็นเขาวะ
มันบ่กินม่อน
นี่นะ หัวอาหารผสมหยวกกล้วย บรรยากาศยามแลงที่บ้านเฮาครับผมเกี่ยงไก่ ให้ปลาส้มก่อนที่ติดขี้ไก่ ผมพาไปเก็บไข่
เฮ้ยบ่ต้องเอาลงสูบบ่ได้บ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูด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  โคตร VIP เลยเนี่ยลง เอา ปุ่นมันกินผักปุ่นอ่ะก้อนอ่ะ กองขึ้นกองขึ้น เดี๋ยวพาไปเก็บไข่ไก่24ตัวเบิ่งมันจะได้จากไข่มานะ ไปเก็บไข่ อ๋อ เบิ่งครับนี่จะได้จากไข่ ดีโอ้มันนี่หลายอยู่ดิเนี่ย โอ้หลายอยู่ นี่ไข่ครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มาเบิ่งตรงนี้ให้หลายอยู่12 13 14 15 16ได้20หน่วยวะ17 18 19 20ได้20วันนี้จะได้21อันนี้จะเป็นไข่ปลอมนะนี่ อันนี้ไข่ปลอมนี่ นี่เอามาตัวให้มันไข่ นี่ครับผม20หน่วย นี่ เบิ่งผมกินง่ายดีขนาดนี้
แม่น้ำเบิด
กินง่ายดีขนาด หมดแล้ว กินอย่าง โอเคครับผม ไก่24ตัวครับ ลงทุนไปเท่าไหร่นะอยู่ทั้งหมดนะ
80,000
ประมาณ10,000เนาะซื้อไก่ก็เป็นหมื่นละ ฮอดอยู่บ่วะ ฮอดแล้วนะ นี่ครับผม มื้อนี้ได้20ครับมันก็ได้ประมาณนี้แหละมื้อละ20 21 19 18หน่วย ประมาณนี้ครับผมนี่ไก่ที่ผมมา เลี้ยงไว้ไม่เลี้ยงหรอกที่ผมว่าผมโพสต์คุยกันกับคนทางบ้านเพิ่นดูแลนะครับ เอามาลองเบิ่ง พอได้ ทอดกิน พอบ่ได้ซื้อไข่แล้วก็ได้ขาย พอได้ค่าหัวอาหารครับผม หัวอาหารนี่ผสมไว้ไม่ใช่มาตอดไข่เจ้าของ อันนี้ผสมใส่กับอันนั้นเนี่ยนะ ใส่หยวกกล้วยสับหยวกกล้วยใส่ นะครับผม ถือว่าไข่เกิน 90% นะ 90% อยู่ด้วยนะไอ้ครับนะ นี่ครับผมเรียบร้อย มีคอไก่มันก็นอนนั่น
น้ำเบิด
นั่นนั่นนั่น
น้ำเบิด
เอามาเติมไหม
เอามา
ไปเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งใหม่ สิประมาณนี้ไก่ไข่ คนทางบ้าน นี่ครับผม ใกล้จะได้กลับญี่ปุ่นแล้วอีก5 มื้อ เจอกันในญี่ปุ่นอากาศหนาวๆตอนนี้เฮียสั่นเลย